สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกันวันละประเด็นอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะดิฉันก็ได้รับเกียรติจากนักคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์โลกวันนี้นะคะ ซึ่งเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของ 24 มิถุนาวันเปลี่ยนแปลงประชาธิปไตยค่ะ และแขกรับเชิญของดิฉันวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าท่านมีความรอบรู้เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ดิฉันขอต้อนรับอาจารย์รุ่งโรจน์ วรรณศูทรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ อาจารย์คะถ้าพูดถึงเรื่องของ 24 มิถุนาอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงอะคะ
ผมมีทัศนะที่ค่อนข้างจะ แตกต่าง กับนักคิดสมัยนี้ส่วนหนึ่งเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เรามักจะไปค้นคว้ากันเรื่องการเกิด
ค่ะ
ของ 24 มิถุนา
ใช่ค่ะ
และความสำคัญของ 24 มิถุนา แต่ผมว่ามาถึงพ.ศ.และพ.ศ.นี้แล้วเนี่ยนะครับ ประเด็นสำคัญคือ เรามองข้ามว่าเหตุใดการอภิวัตสยาม 24 มิถุนา จึงไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ที่ผมพูดว่าไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าถ้าประสบความสำเร็จป่านนี้ประเทศไทยต้องเป็นประชาธิปไตยแล้ว
อืม ค่ะ
นะฮะไม่ต้องมาพูดกันเรื่องแบบไทยๆหรือแบบครึ่งใบนะครับ ในประเด็นอันหนึ่งคือ ถ้าเราจะพูดถึงความสำคัญของ 24 มิถุนาเนี่ย ความสำคัญที่เราจะต้องตระหนักเลยคือเป็นการเกิด การพยายามในการสถาปนาระบอบการปกครองประชาธิปไตย
ค่ะ
ที่เกิดจาก ประชาชน
อืม
ไม่ใช่เกิดจากผู้ปกครองเดิมนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราจะติดตามข่าวสาร การเมืองหรือการศึกษาทางด้านประวัติศาสตร์ห
อือฮึ
ลายแนวคิดนะครับ จะมีแนวคิดพวกหนึ่งซึ่งเป็นพวกถ้าใช้
ค่ะ
คำของท่านปรีดีคือพวกฟื้นฟาด
อือฮึ
ระบอบศักดินา
ค่ะ
นะครับ มีคนพวกหนึ่งมักจะพูดว่า มีความเห็นสองสายคือหนึ่งประเทศไทยยังไม่พร้อมคณะราษฎรชิงสุกก่อนหามนะครับอีกประการหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
รัชกาลที่ 7 ท่านเตรียมจะให้ประชาธิปไตยท่านเตรียมจะให้นะครับมีคนอ้างเรื่องรัฐธรรมนูญที่มีการร่างไว้แล้วนะครับซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนั้นจริงๆเป็นภาษาอังกฤษ
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราเข้าใจจริงๆจังก็ไม่ใช่รัฐธรรมนูญประชาธิปไตยเป็นแต่เพียง ธรรมนูญการปกครองที่มี ระบอบประชาธิปไตยเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างเมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกว่าประการแรกประเทศไทยยังไม่พร้อมไม่พร้อมในเรื่องของอะไรอะค่ะ
สมัยนั้นนะครับต้องเข้าใจว่าการเกิดการอภิวัฒน์สยามเนี่ย เกิดขึ้น 80 ปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านั้นก็มีความพยายามในการที่ลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองที่เขาเรียกว่ากบฏรศ130 คณะเก๊กเหม็งก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย
อืม ค่ะ
มันมีคำพูดว่าประชาชนไทยเนี่ยการศึกษายังต่ำยังด้อยยังไม่รู้เรื่อง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นประชาชนยังไม่พร้อม
อ
กับเรื่องประชาธิปืไตยแต่คณะราษฎรเนี่ยเป็นคณะ
ม
ถ้าจะพูดนะในความหมายหนึ่งคนพูดหนึ่งก็เป็นคณะอำมาตย์อีกคณะหนึ่งแค่นั้นเอง
ค่ะ อืม
ที่จะแย่งอำนาจการปกครองจากกษัตริย์
อืม
นะคือรัชกาลที่ 7ทีนี้ถ้าเราย้อนอันนี้ต้องย้อนประวัติศาสตร์ว่าในสมัยนั้นนะครับ
ค่ะ
คนชั้นนำในประเทศไทยหรือระบอบ รัฐแบบใหม่ซึ่งเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่5นะครับระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นี่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่
ค่ะ อืม
5ก่อนหน้านั้นเป็นระบอบศักดินา
ค่ะ
นะครับเพราะอำนาจไม่ได้อยู่ในมือกษัตริย์
อืม
หลังจากรัชกาลที่ 5 ท่านเปลี่ยนแปลงระบอบการเก็บภาษี นะเกิด หอรัษฎากรพิพัฒน์นะครับเกิดคือระบบกษัตริย์เก็บภาษีเองทั้งประเทศแทนที่จะตกไปในมือขุนนางนะครับ
ค่ะ อืม
การเปลี่ยนอำนาจยกเลิกระบบไพร่ทำให้ขุนนางอำมาตย์เจ้านายเนี่ยไม่มีทหารส่วนตัวที่เรียกว่าไพร่สม
อืม ค่ะ
ก็เกิดระบบ ทหารทั้งหมดเป็นของพระมหากษัตริย์นะครับเกิดการเกณฑ์ทหารแบบใหม่เกิดโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าซึ่งสมัยนั้นคือโรงเรียนนายร้อยทหารบก
อืม
นะครับ เกิดการปกครอง กระทรวงมหาดไทยแทนที่เจ้าเมืองจะตกทอดกันไปสู่ลูกหลานแบบเดิมก็เกิดข้าหลวงเทศาภิบาล ก็มีพระเจ้าน้องยาเธอคือกรมพระยาดำรง ก็ดูแลข้าหลวงซึ่งส่งมาจากส่วนกลางทั้งหมด
ค่ะ
นะครับ เพราะนั้นเมื่อเกิดระบอบรัฐแบบใหม่ก็เกิดระบอบข้าราชการแบบใหม่ขึ้นมา
อืม ค่ะ
นะครับ ในระบอบรัฐแบบใหม่เกิดข้าราชการแบบใหม่ที่มีกระทรวงทบวงกรมเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ขุนนางในระบบเดิมเนี่ยซึ่งขาดความรู้ความเข้าใจครับ
ค่ะ
ก็จึงต้องส่งไปเรียนนอกเมื่อไปเรียนเมืองนอกเนี่ย
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะส่งคนไปเรียนเฉพาะวิชาบัญชี
ค่ะ
นะครับ บุตรขุนนางหรือข้าราชการหนุ่มๆที่ได้รับทุนเล่าเรียนหลวงไปเรียนต่างประเทศเนี่ยมันก็มีไม่กี่ประเทศหรอกครับ เรียนกฎหมายก็ไปฝรั่งเศส
ค่ะ
ก็ทีมอย่างปีกของดร.ปรีดีนะครับท่านก็ได้ด็อกเตอร์จากฝรั่งเศสนะครับเศรษฐศาสตร์ก็ไปอังกฤษ
อืม ค่ะ
การทหารก็ไปเยอรมันไปปรัสเซียไปรัสเซีย เพราะฉะนั้น คนชั้นสูงส่วนหนึ่งถ้าเราต้องใช้คำนี้นะเพราะว่าลูกไพร่คงไม่มีโอกาสไปเรียนต่างประเทศอยู่แล้วนะครับสมัยนั้นนะก็ไปได้เปิดหูเปิดตากับระบอบการปกครองสมัยใหม่ที่อะไรฮะ
ค่ะ อืม
ที่ขุนนาง มีเสรีภาพมีสิทธิ์มากกว่าเดิมแทนที่จะรับฟังกษัตริย์นะครับถ้าไปอังกฤษก็สภาขุนนางของอังกฤษ
ค่ะ
ก็มีการแย่งอำนาจของกษัตริย์อังกฤษมาหลายร้อยปีแล้ว
ค่ะ
คือมีปากมีเสียงมากขึ้นหรือยิ่งพวกไปเรียนฝรั่งเศสก็ไปเห็นนะผลของการอภิวัต ของฝรั่งเศสประชาชนพูดถึงเรื่องประชาชนพูดเรื่องเสรีภาพ
ค่ะ
สิทธิเสรีภาพภราดรภาพ
ค่ะ
นั้นต้องบอกว่านักเรียนนอกเหล่านี้ซึ่งเป็นคนชั้นสูง ก็ได้รับอิทธิพลของแนวคิดของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยจากตะวันตก
ค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นเมื่อกลับมามอง ในบ้านเมือง ของตัวเองเมื่อกลับมานะฮะตั้งแต่จริงๆแล้วคณะราษฎรเนี่ยเริ่มก่อรูปการประชุมพบปะกันตั้งแต่ปี
ค่ะ
2468-69 ที่บ้านพักทูตในปารีสด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะฮะจากเยอรมันจากฝรั่งเศสก็มาสุมหัวต้องใช้คำนี้นะ
อือฮึ
สุมหัวสมคบคิดกัน ว่าจะเปลี่ยนแปลงการปกครอง
อืม
แต่ว่าเมื่อกลับมาประเทศไทยแล้วนั่นแหละครับ ปี 2470 กว่าๆ
ค่ะ
จึงหาที่ประชุมกันแล้วก็บ้านที่ใช้ สุมหัวในประเทศไทยเพื่อวางแผนการเปลี่ยนแปลงการปกครองคือบ้านของ
อือฮึ
พันโทประยูร ภมรมนตรี
ค่ะ
นะครับก็หนึ่งในผู้ก่อการเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจประวัติศาสตร์ว่าหนึ่งกระแสของการปกครองโลกเนี่ยในห่วงเวลานั้นนะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในหลายประเทศ เกิดการปฏิวัติในหลายประเทศ การปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับ หรือโดยเฉพาะใกล้ที่สุดเลยคือการปฏิวัติรัสเซีย
ค่ะ
ในปี 2460 ซึ่งกระเทือนต่อสถาบันกษัตริย์ทั่วโลกเลย
อืม
เพราะมีการโค่นล้มระบอบกษัตริย์ซึ่งตามหลังจากการปฏิวัติฝรั่งเศส มาแล้ว
ค่ะ และทีนี้มาถึงประเทศไทยจนณปัจจุบันเนี้ยมันจำเป็นไหมคะว่าวันที่ 24 มิถุนาเนี่ยจะต้องเป็นวันรำลึกถึง การเปลี่ยนแปลงระบอบประชาธิปไตยแล้วก็วันนี้จะต้องเป็นวันชาติมันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
ถ้าเราพูดอย่างนี้นะครับพูดในฐานะว่าถ้ารัฐเราเปรียบเทียบบุคลาธิฐานเป็นคนเนี่ย
ค่ะ
24 มิถุนายนเป็นการเกิดใหม่นะ
อืม
เป็นการเกิดใหม่เกิดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าใช้ภาษา ทางการเมืองนำพาประเทศชาติไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นความสำคัญของ 24 มิถุนาในช่วงนั้นเองนะฮะจนมาถึงปี 2480 ต้นๆนะผม
ค่ะ
ไม่พูดรายละเอียด มีการถือว่าวันที่ 24 มิถุนายนเนี่ยเป็นวันชาติ
ค่ะ
นะครับมีการแต่งเพลงมีการร้องเพลงมีการรำลึกนะครับ
อืม
เพราะนั้นวันที่ 24 มิถุนายนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความหมายของการเป็นพูดถึงวันประชาธิปไตย
ค่ะ
แต่เป็นวันของชาติที่ได้ถือกำเนิดเป็นชาติอารยะ
อืม
ในโลกสังคมอารยะ
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ถ้ามาคุยกับผมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะคุยกับพวกเรามาตลอดว่า ผมอยากคุยว่าทำไมการอภิวัตสยาม 24 มิถุนาจึงล้มเหลว
ค่ะ
อันนี้ผมว่าสำคัญมากนะเพราะว่ามันสะท้อนมาตลอดนะฮะตั้งแต่ ตั้งแต่ 8 พฤศจิกายน 2490 ซึ่งเป็นการรัฐประหาร ของพลโทผินชุนหวัน
ค่ะ
นะครับเป็นการล้มล้าง การปกครองของคณะราษฎรโดยสิ้นเชิงนะครับ
ค่ะ
หมายถึงว่าผมก็พูดมาหลายแห่งว่าความพยายามในการสถาปนาระบอบประชาธิปไตยของไทยเนี่ย ดำเนินอยู่ 15 ปี
อืม
แล้วจบ
ค่ะ
หลัง 2490 นี่จบ แม้แต่หลัง 2490 จะเกิดธรรมนูญการปกครองหรือรัฐธรรมนูญสืบเนื่องมาอีก 15 ฉบับ แต่รัฐธรรมนูญทั้ง 15 ฉบับหลังจากนั้นเป็นต้นมารวมทั้งรัฐธรรมนูญ 2540 รวมทั้งรัฐธรรมนูญ 2550 ไม่เป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย
อืม
24 มิถุนายนมหาศรีสวรรค์ ปฐมฤกษ์ของรัฐธรรมนูญของไทยเริ่มระบอบแบบอารยประชาธิปไตยทั่วราษฎรไทยได้สิทธิเสรีสำราญสำเริงบันเทิงเต็มที่เพราะชาติเรามีเอกราชสมบูรณ์
แล้ว 80 ปีประชาธิปไตยเนี่ยอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงคะ มันมีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ต้องบอกนะฮะว่าอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นะ
อืม
ผมให้ความสำคัญของ 15 ปีแรก
ค่ะ
ในการ ความพยายามในการสถาปนาระบอบประชาธิปไตย
อือฮึ
ที่สมบูรณ์นี่ต้องขออนุญาตใช้คำของท่านปรีดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับหัวหน้าคณะผู้ก่อการ
อืม
สายราชหลายสายพลเรือนนะครับ
ค่ะ
ท่านปรีดีให้สัมภาษณ์ เมื่อครั้งครบรอบ 50 ปีการอภิวัตสยามคือในปี
อืม
2525 นะให้สัมภาษณ์ที่บ้านพักที่กรุงปารีสนะฮะเป็นภาษาไทยผ่านสถานีวิทยุ
ค่ะ
BBC ภาคภาษาไทยซึ่งณเวลานี้ปิดไปแล้วนะ
ค่ะ อะฮะ
ท่านพูดว่ารัฐธรรมนูญ 2489 เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์
อืม
อันนี้น่าสนใจนะ
ค่ะค่ะ
แล้วผมก็เลยมาศึกษาเรื่องนี้ในรอบหลายๆปีทำไมท่านถึงพูดรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์นี่เราต้องเข้าใจว่า จากปี 2475 จนถึงปี 2490 เนี่ย
อืม
ประเทศไทยใช้รัฐธรรมนูญ 3 ฉบับ
ค่ะ
ที่ไม่ได้เกิดจากการรัฐประหารนะ
อือฮึ
นี่ต้องย้ำเลย
ค่ะ
เป็นรัฐธรรมนูญที่เกิดจากการอภิวัตนะครับต้องพูดว่ารัฐธรรมนูญฉบับแรกหรือ
อืม
พระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวนี่รัชกาลที่
ค่ะ
7 ท่านบอกว่าขอให้ใช้คำว่าชั่วคราวไม่งั้นท่านจะไม่ลงพระปรมาภิไธย
อืม
ซึ่งคณะราษฎร ก็มีการโอนอ่อนผ่อนตามพระราชประสงค์นะครับ
ค่ะ
รัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว 27 มิถุนายน 2475 นะครับ
อืม
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม 10 ธันวา 2475 ซึ่งเราถือเป็นวันรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะครับมาตลอดเลยจนถึงทุกวันนี้และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 9 พฤษภาคม 2489 นะครับในนี้ผมอยากให้พวกเราในตระหนักเรื่องนี้นี่ผมพยายามเน้นเรื่องนี้มาหลายปี
ค่ะ
รัฐธรรมนูญทั้ง 3 ฉบับนี้ ไม่มีองค์กร นอกอำนาจอธิปไตยอยู่ในรัฐธรรมนูญ
อืมแค่3 ฉบับ
นี่สำคัญมาก 3ฉบับนี้พูดตรงๆคือไม่มีองคมนตรี
ค่ะ
นะครับแต่รัฐธรรมนูญหลัง ปี 2490 ที่เราเรียกกันว่ารัฐธรรมนูญใต้ตุ่ม
อืม
คือพลโทหลวงกาดกาดสงครามเนี่ยเพื่อนสนิทของพลโทผินเนี่ยร่างรัฐธรรมนูญเตรียมกันไว้
ค่ะ อืม
รัฐประหารนะครับหลังจากกรณีสวรรคตของร.8 ก็มีการรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์แล้วก็ขุดรัฐธรรมนูญที่บอกว่าอยู่ใต้ตุ่มขึ้นมาใช้
อืม
หลังจากนั้นเป็นต้นมารัฐธรรมนูญทั้ง15ฉบับ มีองคมนตรีหมดเลย
15ฉบับ
มีองคมนตรีทุกฉบับ มีรัฐธรรมนูญ3ฉบับแรกเท่านั้นที่ไม่มีองคมนตรีนะครับ
ค่ะ อืม
ที่ท่านปรีดีท่านพูดถึงว่า ทำไมท่านถึงเรียกว่ารัฐธรรมนูญปี 2489 เป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์
ค่ะ
ผู้แทนมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด
อืม
อันนี้เป็นอีกเรื่องนึงนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงให้ข้อสังเกตนะนี่เป็นความเห็นส่วนตัวมาตลอดว่า
ค่ะ
สำหรับผมแล้ว เวลาเราพูดถึงรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ต้องประกอบด้วยองค์ประกอบ2ส่วน
หนึ่ง
หนึ่งคือผู้แทน ปวงชนมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด
ค่ะ
ไม่มีเลือกตั้งไม่มีเลือกสรรเพื่อแต่งตั้งหรือที่เราเรียกกันว่าไม่มีผู้แทนลากตั้ง
อืม ค่ะ
อันนั้นสำคัญนะครับ
ค่ะ
สองเนี่ยเนื่องจากรัฐธรรมนูญของระบอบประชาธิปไตยคือเป็นกฎหมายสูงสุดของการปกครอง
ค่ะ
จะพูดถึงอำนาจอธิปไตย อำนาจอธิปไตย ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยคืออำนาจบริหาร
อืม
อำนาจนิติบัญญัติ
ค่ะ
อำนาจตุลาการ
อืม
เราจะพูดถึงรัฐธรรมนูญฉบับนั้นๆจะพูดถึงแต่ อำนาจอธิปไตย3ส่วนนี้เท่านั้น
อ่า ค่ะ
ผมก็เลยเคยถามตั้งคำถามนักวิชาการตั้งคำถามในที่สาธารณะ แล้วองคมนตรีนี่ใช้อำนาจอะไร
อืม
องคมนตรีเป็นอำนาจบริหารนะครับ
ค่ะ
เป็นไหม
ก็ค่อนข้างนะ
เป็นไม่ได้เลยครับ
ณปัจจุบันนี้
เพราะ อำนาจบริหารในการปกครองระบอบประชาธิปไตยคือรัฐบาลไง
ค่ะ
นะแล้วองคมนตรีเป็นอำนาจนิติบัญญัติไหม
อืม แต่ก็คือมันเหมือนกับว่าองคมนตรีจะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยตลอดหรือเปล่า
ก็คือผมยังไม่พูดว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวผมถามว่าองค์กรแบบนี้เนี่ยอยู่ในรัฐที่เป็นประชาธิปไตยได้ยังไง
อืม ค่ะ
หนึ่งคุณไม่ได้เป็นใช้อำนาจรัฐบาล
อืม
คุณไม่เป็นรัฐบาลนะคุณไม่ใช่อำนาจบริหารคุณไม่เป็น ผู้แทนราษฎรคุณไม่ได้ใช้อำนาจนิติบัญญัติ
อืม
แล้วคุณไม่ได้ใช้อำนาจตุลาการ คุณไม่ได้เป็นศาล ทีนี้สิ่งที่ผมพูดผมก็บอกกับ พี่น้องฝ่ายประชาธิปไตยมาตลอดหลายปีนะ
ค่ะ
เราพูดประเด็นนี้เนี่ยหนึ่งนะครับเราไม่หมิ่น เราไม่ละเมิด
อืม
เพราะอะไรเพราะผมไม่ได้บอกว่าให้ ห้ามมีรัฐองคมนตรีในประเทศไทย มีได้ครับ
ค่ะ
แต่อย่าบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญ
อืม
เพราะรัฐธรรมนูญนั้นเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศจะพูดถึงเฉพาะองค์อธิปัตย์อย่างที่มีหลายๆคนนะฮะชอบใช้
อืม ค่ะ
ซึ่งองค์อธิปัตย์หรืออำนาจอธิปไตยในการปกครองระบอบประชาธิปไตยมี3อย่างแค่นั้นเองคืออำนาจบริหารผ่านทางคณะรัฐบาลอำนาจนิติบัญญัติผ่านทางสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็อำนาจตุลาการผ่านทางศาลยุติธรรม
อืม
ก็คือ2เรื่องง่ายๆทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ในปี 2525 เนี่ย ในปรีดีพนมยงค์นะครับท่านพูดถึงความผิดพลาดบกพร่องของคณะราษฎร ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยการกลับกลายเป็นว่า ในรอบหลายปีที่ผ่านมาแม้กระทั่งในช่วง 14 ตุลาเองก็ตาม
ค่ะ
ซึ่งช่วงนั้นผมอยู่ในช่วงเยาวชนนะ
อืม
ผมก็ โดนแก๊สน้ำตาที่หน้าสวนจิตกับเขาด้วยนะครับ
ค่ะ
เราไม่เคยมานั่งศึกษา การให้สัมภาษณ์ของท่านปรีดีในเรื่องนี้เลย
อืม
ท่านพูดถึงความผิดพลาดบกพร่องสี่ด้าน ซึ่งผมมานั่งศึกษา ความผิดพลาด4ประการนี้ในฝ่ายประชาชนยังไม่พัฒนาเลยแม้กระทั่งหลัง 19 กันยา
อืม
เราไม่เคยก้าวข้ามความผิดพลาดบกพร่องเดิมที่คณะราษฎร เคยสร้างขึ้นไว้ คือพูดตรงๆหมายความว่ากระบวนการประชาธิปไตยไม่เคยนำคำพูดของนายปรีดีพนมยงค์มาเป็นบทเรียนมาเป็นข้อสรุปในการป้องกันการฟื้นฟาด
ค่ะ
ระบอบ การปกครองเดิมเลย อันนี้สำคัญ
ค่ะ
เพราะนั้นผมถึงว่าเป็นโอกาสอันดีเลยที่ว่า สถานี Asia Update
อืม
นึกถึงผมในวันนี้นะครับทั้งที่ลืมนึกถึงผมไปแล้วปีกว่าๆนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ <laughs>
นะครับผมอยากพูดเรื่องนี้นะประเด็นสำคัญมากเลยหนึ่งเนี่ย ข้อแรกเลยนะฮะ ที่เป็นความผิดพลาดความบกพร่องหรือพูดตรงๆว่าเงื่อนไขที่ทำให้การอภิวัตสยามพ่ายแพ้เนี่ย
อืม
คือการแตกสามัคคีกันในหมู่
ค่ะ
ผู้ก่อการ
อือฮึ
นะครับถ้าเราจะจำถ้าเราจะศึกษาประวัติศาสตร์นะแล้วเราจะจำได้พอพ้นจากกบฏบวรเดชแล้วซึ่งเป็นกองกำลังฝ่ายกษัตริย์นิยม
ค่ะ
นะจะลุกขึ้นมาฟื้นระบอบ หลังจากนั้นเนี่ยเกิดกบฏสำคัญครั้งหนึ่ง คือกบฏพญาทรงสุรเดช
ค่ะ
ปี 2482 นะครับถ้าคิดอย่างใหม่ปี 2482 เพราะว่าเขาเปลี่ยนปี 83 เขาก็เปลี่ยนปีสมัยนั้นเลยเปลี่ยนปีที่วันที่ 1 เมษายนนะครับ พญาทรงสุรเดชนี่เป็นหนึ่งในสี่เสือคณะผู้ก่อการนะ
ค่ะ
แล้วแตกกันกับจอมพลปนะฮะ จอมพลปในสมัย 2475 จอมพลปนี่เป็นยังเติร์ก
ค่ะ
เพราะเป็นนายทหารอาวุโสน้อย
อืม
เป็นแค่พันตรีหลวงพิบูลสงครามในขณะที่สี่เสือผู้ก่อการเนี่ย เป็นระดับพันโทถึงพันเอก
อืม
นะฮะคือพันเอก พญาพหลพลพยุหเสนาพันเอกพญาทรงสุรเดชพันเอกพญาฤทธิ์อัคนีแล้วก็มีพันโทพระประสาทพิทยายุทธ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะต้องเข้าใจนะฮะเป็นคุณพระหนึ่งคนเป็นพระยาหนึ่งคน
อืม ค่ะ
ส่วนยังเติร์กเนี่ยคือนายทหารอาวุโสน้อยเขาเรียกชั้นยศน้อยนะคืรับ
อ ม
ก็คือพันตรีหลวงพิบูลสงครามคือแค่คุณหลวงถ้าเราดู
ค่ะ อืม
ขุนศึกในระหว่างนี้เราจะเข้าใจแล้ว
ค่ะ
ไอ้การแบ่งชั้นยศในสมัยศักดินาเป็นแบบหนึ่ง
อือฮึ
ในสมัย ประชาธิปไตยเป็นแบบหนึ่งนะครับในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องบอกว่าในหมู่ทุกวันนี้นะ
ค่ะ
เวลาเราพูดการปกครองของไทยซึ่งทหารเนี่ยมีบทบาทมากเรายังพูดถึงรุ่นของจปรอยู่เลย
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหม ไอ้รุ่นนี้มันต้องเป็นพันตรีรุ่นนี้เป็นพันพลตรีรุ่นนี้พันพลโทละรุ่นนี้เป็นรุ่นพลเอกละแต่ละรุ่นก็มีการปีนเกลียวไม่กินเส้นกันเพราะฉะนั้นคณะราษฎรมันก็เป็นธรรมชาติครับ
อาอะฮะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะอาจารย์คะแล้วอย่างนี้อำนาจอธิปไตย มันต้องขึ้นอยู่กับใครประชาชนหรือเปล่าคะ
อำนาจอธิปไตยนะฮะในรัฐธรรมนูญฉบับแรกนะฮะเน้นมากนะฮะอำนาจอธิปไตยเป็นของ
อืม ประชาปวงชน
ปวงชน ชาวไทย
อืม
ไม่ใช่มาจาก
อืม
ทีนี้ ถ้าพูดเรื่องอำนาจเนี่ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ในการประชุมร่างรัฐธรรมนูญฉบับ 10 ธันวาคม 2475 เนี่ยนะครับ ก็มีคณะอนุกรรมการร่างยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ นายกรัฐมนตรีคือ พญามนูปกรณ์เป็นประธาน
ค่ะ
อนุประการร่าง เขามีการพูดเรื่องอำนาจหรือพระราชอำนาจด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องที่ผมถือเป็นหลัก
อืม
คิดในทางรัฐศาสตร์ไทยนะครับ
ค่ะ
คือผมจะไม่อิงว่าคนนั้นคนนี้เขียนเรื่องพระราชอำนาจเลยนายอะไรสักคนนะฮะอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ช่างเขาเถอะ
ค่ะ
มันมีบันทึก อยู่ในรายงานการประชุมที่สภาผู้แทนราษฎรเราไปขอค้นได้ในสำนักเลขาธิการนะครับ
ค่ะ
มีการอภิปรายโต้แย้งกันใช้คำในรัฐธรรมนูญ
อืม
และมีการแย้งว่าระหว่างรัฐธรรมนูญยกร่างเดิมพระราชอำนาจพระมหากษัตริย์ทรงใช้พระราชอำนาจบริหารผ่านทางคณะ
อืม
รัฐมนตรีสมัยนั้นใช้ในรัฐธรรมนูญฉบับแรกใช้กรรมการราษฎร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ พระมหากษัตริย์ทรงใช้พระราชอำนาจนิติบัญญัติ
อืม
ผ่านทางสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
นะครับใช้พระราชอำนาจตุลาการ ผ่านทางศาลยุติธรรม
ค่ะ
แต่มีผู้แย้งพระยามนุปกรณ์บอกว่าหลัง 2475 หลัง
อืม
24 มิถุนา พระมหากษัตริย์ไม่ได้ทรงใช้พระราชอำนาจเพราะพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ไม่มีแล้ว
อืม
เพราะอะไรฮะเพราะการอภิวัตสยามได้ทำให้อำนาจ อธิปไตยเป็นของราษฎรแล้วเพราะฉะนั้นจึงมีการแก้ไขคำซึ่งณเวลานี้ก็ต้องใช้คำนี้มาตลอดนะฮะเป็นจารีตของประชาธิปไตยเลย
ค่ะ
พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจ บริหาร
อืม
ทรงใช้อำนาจนิติบัญญัติ
ค่ะ
ทรงใช้อำนาจตุลาการหมายถึงอะไรเพราะอำนาจทั้ง3อันนั้นเป็น ของ ประชาชน
อ
หรือของราษฎร
ืม
นะครับเพราะนั้นจึงมีคำขวัญนะครับว่า
ค่ะ
ในระบบการปกครองประชาธิปไตยของไทยแล้วนะอำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลาย
ค่ะ
ไปดูหน้าเว็บของ คณะนิติราษฎร์
ค่ะ
นะฮะคณะอำนาจสูงสุดของประเทศซึ่งคืออำนาจอธิปไตยนี่แหละ
ค่ะ
อำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลายนี่คือเจตนารมณ์ของการอภิวัตสยาม
อืม
2475
ค่ะเอาละค่ะอาจารย์คะช่วงสุดท้ายนี้นะคะอยากให้อาจารย์สรุปเนื้อหาเกี่ยวกับ
ครับ
24 มิถุนายนให้คุณผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง
สรุปอย่างนี้ดีกว่าถ้าผมจะฝากไว้
ค่ะ อืม
ทำไมถึงการอภิวัตสยามจึงล้มเหลว
ค่ะ
เพราะในข้อ4เนี่ยท่านปรีดีท่านให้ความเห็นไว้ว่า คณะราษฎรเคยเชื่อมั่นว่าข้าราชการจะเข้าด้วยกับคณะราษฎร ประเด็นสำคัญคือนี่ผมให้ความเห็นเรื่องนี้และเขียนเรื่องนี้มาแล้วหลายครั้งว่า
ค่ะ
ตราบใดก็ตามนะครับที่ระบบราชการ ของไทยนะครับยังเป็นระบบราชการแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ คือเป็นระบบเจ้าขุนมูลนายตราบนั้นประชาธิปไตยเกิดไม่ได้
ค่ะ
หมายความว่าถ้าคุณจะรักษา อำนาจการปกครองของระบอบประชาธิปไตยนั้นคุณต้องเกิดระบบรัฐกิจแบบใหม่ รัฐมนตรีหรือปลัดกระทรวงต้องไม่ใช่เสนาบดีอีกต่อไปเป็นแค่ผู้แทนการใช้อำนาจในการบริหาร
ค่ะ
ระบบทหารต้องพิทักษ์ระบอบประชาธิปไตย กองทัพต้องเป็นกองทัพของประชาชน
ค่ะ
ไม่ใช่กองทัพของพระมหากษัตริย์
อืม
เพราะระบอบรัฐที่เป็นราชาธิปไตยหรือเป็นสมบูรณาญาสิทธิราช ทหารเป็นทหารของพระเจ้าแผ่นดินจริงครับแน่นอนเบี้ยหวัดเงินปีมาจากในหลวง
ค่ะ อืม
มาจากพระมหากษัตริย์แต่ณเวลานี้หลัง 2475 เป็นต้นมาระบบรัฐบริหารรัฐกิจทั้งพลทหารและพลเรือนเนี่ย ข้าราชการทั้งหมดเนี่ยกินเงินเดือนที่มาจากภาษีอากรของประชาชน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณต้องกตัญญูต่อประชาชน
อืม
คุณจะรักษาอำนาจการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยไม่ได้เนี่ยนะฮะ คุณต้องได้กองทัพเหมือนกองทัพของคณะราษฎรที่ปราบกบฏบวรเดชเมื่อปี 2477 ไม่ใช่เข้าร่วม
ค่ะ ค่ะ
กับคนที่ทำลายประชาธิปไตย นะกองทัพต้องพิทักษ์ระบอบประชาธิปไตยจึงจะเป็นกองทัพในการปกครองระบอบประชาธิปไตยครับ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการคุยกันวันละประเด็นในวันนี้นะคะซึ่งเรียกได้ว่าได้รับความรู้จากอาจารย์รุ่งโรจน์ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์รวมถึง 24 มิถุนาวันประชาธิปไตยด้วยนะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์รุ่งโรจน์มากนะคะขอบคุณค่ะค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะดิฉันและอาจารย์รุ่งโรจน์ต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับ สวัสดีครับ